ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวรรดากันตะพลจรันทรนะคะ เป็น CEO ของ La pichy ค่ะ
ค่ะ ชื่อนิชาพัฒน์กันตพลจรันทรนะคะ เป็น CEO ของแบรนด์ La pichy ค่ะ
ค่ะวันนี้มารับรางวัลความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะได้รางวัล แต่ด้วยความที่เราทำอย่างเต็มที่ผลิตภัณฑ์ออกมาอย่างดีเยี่ยมอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจที่ผลตอบรับมันออกมาดี ผลลัพธ์มันออกมา น่าแบบน่าประทับใจค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะในแบรนด์ของเราเป็นแบรนด์อะไรคะ
ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ Serum นะคะที่ช่วยได้บำรุงผิวหน้าค่ะ จะช่วยในเรื่องของสิวฝ้ากระริ้วรอยแล้วก็รูขุมขนกว้างด้วยอะค่ะ
ใช่ค่ะนอกแล้วคือตัวเนี้ยค่ะเป็น Serum พิเศษตรงที่เราและทีมนักวิจัยเฝ้าคิดค้นและค้นหา สารสกัดอะค่ะจากหลายประเทศเลยทั่วโลกจนมาเจอสารสกัดที่ดีที่สุดและทรงพลังแล้วเราไม่ใช่แค่แบบ แค่หาออกมาแล้วมาทำเลยเรายังต้องมาคิดค้นสูตรเพื่อแบบผนวกกับวิตามินต่างๆนานาชนิดไม่ว่าจะเป็น B3 B6 C E จนมันเกิดเป็น Serum ที่ดีที่สุดแล้วแก้ปัญหาได้อย่างครอบคลุมที่สุดอะค่ะ
ส่วนนี้เริ่มทำมาประมาณระยะเวลาเท่าไหร่แล้วคะ
ตั้งแต่ปี 2019 อะค่ะประมาณ1ปีเต็มเลยกว่าจะคิดค้นได้
feedback ที่ได้รับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลายคนเอาไปทดลองใช้แล้วแก้ปัญหาผิวหน้าได้สำเร็จแล้วก็ยืนยันกลับมาว่าเออฝ้าลดลงสิวก็แก้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจค่ะที่หลายคนก็ชอบกลับมาซื้อซ้ำถึงตอนนั้นเราทำ32รายกลับมาซื้อซ้ำ 98% เลยค่ะ
ในฐานะที่เราเป็น CEO เราคิดว่าเพราะอะไรคะแบรนด์เราถึงได้รางวัล fever ในครั้งนี้
ก็อาจจะเป็นเพราะความตั้งใจของเราทีมงานเราทีมนักวิจัยน่ะค่ะแล้วก็ทีมนักวิเคราะห์สูตรมากมายรวมถึงตัวลูกค้าเองด้วยก็เลยทำให้เราแบบได้รับรางวัลนี้
อันนี้ด้วยค่ะคิดว่ายังไงคะ
คิดว่าเป็นในส่วนของ Serum เลยค่ะผลิตภัณฑ์โดยตรงเลยค่ะที่มันดีอะค่ะคือเราอะตั้งใจกันทำมากไม่ว่าจะเป็นสารสกัดที่นำเข้าต่างๆเหมือนที่ คุณวรดาพูดไปอะค่ะใช่
ค่ะอนาคตจะมีการออกลายผลิตภัณฑ์อื่นอีกไหมคะ
มีค่ะแต่ว่าตอนนี้คือเราอยากจะปรับปรุงให้ดีที่สุดตอนนี้คือเราก็มีกลยุทธ์ในการขยายแผนการตลาดของเราเรามองถึงสภาวะณตอนนี้ด้วยแล้วเวลาเราจะคำนึงถึงปัจจัยโดยรอบแล้วก็ ทุกอย่างให้มันครอบคลุมที่สุดเพราะอย่างที่รู้กันดีว่าแบรนด์ Serum เนี่ยมีการแข่งขันกันค่อนข้างสูงการตลาดของเราก็เลยต้องครอบคลุมที่สุดแล้วก็คำนึงถึงปัจจัยอื่นๆด้วย
ค่ะได้มีการส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้านบ้างไหมคะ
มีค่ะ
มีค่ะ
เราก็มีไปประเทศจีนบ้างแล้วก็พม่าก็ลาว
ค่ะอยากให้ฝาก ช่องทางการติดต่อสามารถติดต่อได้ที่ไหนแล้วก็ตัวแทนได้รับหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นเฟซบุ๊กนะคะชื่อเป็นเพจอะค่ะชื่อว่า La pichy Thailand น่ะค่ะแล้วก็ IG นี่ก็จะเป็น La pichy Thailand เช่นกันน่ะค่ะ
ค่ะรับตัวแทนจำหน่ายไหมคะ
ตอนนี้กำลังเปิดรับอยู่อะค่ะ
สามารถติดต่อได้ที่เพจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หรือ LINE @lapichy ก็ได้นะคะแล้วตอนนี้เราก็มีถ้าเป็นตัวแทนเราก็สามารถสะสม
แล้วทาง
point แลกของรางวัลได้ด้วยแจกบ้านแจกรถด้วย
ก็คือลดแลกแจกแถมแล้วก็มีโปรโมชันดีๆให้ตัวแทน
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือรวยไปด้วยกันเลย <chuckles> ก้าวไปพร้อมกัน
เพิ่มเติมไหมคะ เรียบร้อยค่ะมองกล้อง
เดี๋ยวมองกล้องกลางนะคะ